สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับ จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเผลอลบไมค์ใน Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้นะครับ พอดีมีน้องสอบถามนะครับ พี่ครับผมดูคลิปพี่แล้วเผอิญไปกด Don't Allow นะครับก็คือไม่อนุญาตในการใช้งานไมค์นะครับ ไปกดเสร็จแล้วไมค์ก็เลยหายไปใช้งานไม่ได้ทำยังไงครับพี่แก้ไขปัญหายังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้กันดีกว่าครับเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาเผลอลบไมค์นะครับใน Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ กดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ จากนั้นมาที่หัวข้อ Sound ครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือสมมติว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์โน้ตบุ๊กนะครับ ไมค์ในส่วนของไมค์ Array นะครับ ก็คือไมค์ตัวติดโน้ตบุ๊กมานะครับ บางคนกดเข้าไปปุ๊บไปเผลอเนี่ยฮะ Don't allow ก็คือไปปิดมันนะครับ ไปเผลอกดปิดมันอย่างนี้นะครับ พอกดปิดมันปุ๊บนะครับ กดออกมาปุ๊บ หายไปแล้วเห็นไหมครับเขาก็เอ๊ะจะกดเพิ่มยังไงพี่ add ไมค์ยังไงได้บ้างนะฮะนะครับ ขั้นตอนวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ก็คือเราไปกดปิดมันนะครับ ให้เราเลื่อนมาด้านล่างครับ หาคำว่า more sound setting ครับ หาคำว่า more sound setting นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปครับ จากนั้นหาคำว่า recording นะครับ recording นะครับ ก็คือไมค์นี่แหละครับ และนี่ครับ เห็นไหม microphone array นะครับ ก็คือไมค์ตัวที่เราปิดไปนะครับ ที่มันเป็นตัวลูกศรลงสีดำนี่ก็คือเราปิดมันนะครับ ให้คลิกขวาครับ เลือก enable ครับ enable นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นมันก็จะกลับมาแล้วเห็นไหมนี่ครับ แค่นี้เองครับ ใครที่ไปเผลอกดมันนะครับ ไปปิดมันเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีน้องบางคนบอกว่าพี่ครับ ผมไปเผลอกดปิดมันนะครับทำยังไงแก้อะไรไงได้บ้างนะครับ ขั้นตอนตามนี้เลยครับ ก็จะสามารถเรียกไมค์ที่เราเผลอกดปิดไปกลับมาครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับกับการใช้งาน Windows สิบเอ็ด ที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ได้ใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ครับ